เมื่อเรา ศึกษาคำสอน ในพุทธศาสนา ให้ถ่องแท้ จะพบว่า พุทธศาสนาให้อิสระ ในการคิด การกระทำ คำพูด ของเรา ค่อนข้างมาก ไม่ไปติดกับความเชื่อ หรือว่าประเพณีใดๆ เพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็น ส่วนหนึ่ง ที่ทำให้ เราเนี่ย มีปัญญา เพิ่มขึ้น เพราะว่า เมื่อเราปฏิบัติไป ถ้ามันผิด เราก็ได้รับผลเอง โดยจะได้รับผลที่เดือดร้อน ไปเอง ตามกรรมพี่น้อง กรรมก็คือการกระทำ ทั้งบุญและบาป ฉะนั้น พุทธศาสนา จึง เหมือนกับว่า ให้ เราเนี่ยลองทำตามความคิด ดูซิว่า มันจะได้ผล มาอย่างไร แต่จริงๆแล้ว เราไม่จำเป็นต้องปฏิบัติ ให้ใช้หลักปฏิจจสมุปบาท ไปคิด ก็ได้ เราก็จะรู้ว่าอ๋อ ปฏิบัติผิดแล้ว ความหายนะมันก็เป็นแบบนี้ และ เราก็มีประสบการณ์ ทั้งจากที่ ลองผิด ลองถูก ฉะนั้น เราก็เรียกว่า พุทธศาสนาให้ปัญญาเราโดยตรง ไม่ไปติด กับความคิด หรือค่านิยม ใดๆพี่น้อง รวมทั้งการปฏิบัติและก็กลัวผิด คือกลัวผิดหลักคำสอน จนไม่กล้าปฏิบัติ ก็ให้เราเนี่ย ใช้หลัก เจตนาแทน ว่าเราเนี่ยมีเจตนาอย่างไร ถ้าเจตนาดี เราก็ได้ดี ถ้าเจตนาไม่ดี เราก็ได้ชั่ว ขึ้นอยู่กับ การกระทำ ของเราเอง ฉะนั้น เมื่อเป็นแบบนี้ อันนี้ก็เป็น เสน่ห์ของการปฏิบัติ ตามหลักพุทธศาสนาอย่างหนึ่ง และแน่นอน เมื่อพี่ปฏิบัติมา พี่ก็รู้ว่าอันนี้มันปฏิบัติมาแล้วมันผิด เพราะได้ผล เป็น ลบแบบนี้ อีกอย่างหนึ่งพุทธศาสนา เป็นศาสนาที่ว่าด้วยประสบการณ์ของตนเอง ซึ่งพี่ ก็ได้ไปศึกษาในพระไตรปิฎกอย่างที่พี่เล่าให้ฟังวันก่อน เราก็จะพบว่าพระพุทธองค์ท่านกล่าวถึงคน มากมายที่ท่านไปเจอ เมื่อมาดูในวิดีโอของพี่ ก็เช่นกัน ก็จะกล่าวถึงคนรอบข้างแม่บ้านแม่ อะไรก็แล้วแต่ พ่อ ยายลุง ถ้าทุกคนเอามาปุ๊บ เอาเรียกว่าทำเรื่องมาให้พี่เล่าพี่ก็เล่าพี่น้องมันมีเรื่องเล่า แต่ เรื่องนี้ ก็ไม่ค่อยเกี่ยวกับคนเท่าไหร่ เพราะว่า มันเป็นเรื่องของ หลักคำสอน ส่วนใหญ่แล้ว พี่ก็จะไม่ค่อยเอ่ยชื่อคน นอกจากสถานการณ์ว่าคนนั้นทำแบบนั้นคนนี้ทำแบบนี้ นอกจากว่ามันจำเป็นจริงๆพี่น้อง ถึงจะเอ่ยชื่อคนให้ได้ยิน อันนี้ เพราะว่า อีกอย่างหนึ่งถ้าพี่เอ่ยชื่อคน ถ้าเขามาเกิดฟ้องร้องพี่ขึ้นมามันก็เสียเวลาไปเปล่าๆเพราะพี่ ไม่มีเจตนาในการให้ร้ายใครอยู่แล้ว แต่ว่าคนอื่นเนี่ย ก็เรียกว่า ก็อย่ามาให้ร้ายพี่ก็แล้วกันนะพี่น้อง นี่แหละ พุทธศาสนา สอนให้คิด และกระบวนทัศน์ในการได้ปัญญาก็คือ คิด และก็ใช้หลักปฏิจจสมุปบาท พิจารณาดู ถ้ามันไม่ผิด เราก็ลองทำดู ถ้ามันผิด เราก็ไม่ต้องทำพี่น้อง มันก็ง่ายๆแค่นี้ ฉะนั้นหลักปฏิจจสมุปบาทเนี่ยพี่น้อง สำคัญ และมันก็อยู่ในตอนท้ายของหลักกาลามสูตร10นี่แหละพี่น้อง เรื่อง ปฏิจจสมุปบาทพี่น้องขออภัยลิ้นมันพันนิดหนึ่ง สงสัยคำนี้พูดยากอะพี่น้อง อ่ะ ก็เป็นแบบนี้แหละ พี่ก็ ไม่ไป ปิดบังอะไรพี่พี่ก็บอกแค่ว่าพี่พิการยังไง ก็เป็นอย่างนั้น เพราะเรื่องนี้มันหา คนมาพูด ประสบการณ์ของพี่ และให้คนอื่นไปพูด มันก็ไม่ได้เข้าใจอะไรมากมาย นอกจากพี่จะพูดแต่เอง ฉะนั้น ไม่เหมือนกับ ศาสนาอื่นๆ ที่เขาสอนให้ติดอยู่กับความเชื่อ ความคิด เช่นนั้นออกจากกรอบนั้นไม่ได้ ก็ทำให้ คนเราเนี่ย ไม่มีปัญญา แต่พุทธศาสนาเราเนี่ย สอนให้คนคิด และ ถ้าลองทำดูเมื่อกี้นี้พี่ก็อธิบายไปแล้วว่าใช้หลักปฏิจจสมุปบาทนะพี่น้อง ก็แค่นั้น ส่วนเราเนี่ยไม่ต้องกลัวเดือดร้อนนะพี่น้อง ทำอย่างไรมันก็ได้แบบนั้นนะพี่น้องได้ช้าได้เร็ว มันอีกเรื่องหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ต้องแยกแยะให้ดีว่า เราเนี่ย ควรที่จะ ปฏิบัติ ตามหลักพุทธศาสนาอย่างมีปัญญาพี่น้อง ไม่ต้องลังเลใจว่ามันจะตรงกับคำสอนไหมเดี๋ยวถ้ามันเบี้ยวจากคำสอนไปมันจะเป็นยังไง คนเราพี่น้อง มักจะกลัวตรงนี้ แต่พี่ ไม่กลัว เพราะว่าพี่รู้อยู่แล้วว่ายังไงมันก็ขึ้นอยู่กับ เจตนาความตั้งใจของเรา นั่นแหละ และความรับผิดชอบในพุทธศาสนา ก็คือพูดทุกอย่างที่เป็นความจริง ต่อใครก็ตาม ถ้าอะไรก็แล้วแต่ เป็นความเท็จ แต่ ให้ผลประโยชน์ แก่ผู้ฟัง พี่ก็ไม่เลือกจะพูด แต่ว่า ถ้าเรื่องไหนเป็นความจริง และเกิดพูดไป เรียกว่าคนโกรธ อย่างพี่เนี่ย ก่อนที่จะตอนทำงานครั้งแรกๆเลยพี่น้อง พี่ก็ถามผู้ร่วมงานว่า ถ้าพูดถึงเรื่องแม่ไปเนี่ยเขาจะโกรธไหม เขาก็ตอบว่าเขาไม่โกรธ และ นั่นก็เป็นการที่ ได้ช่วยแม่ทางแม่ของเขา ทางอ้อมอย่างหนึ่ง ประมาณนี้ ฉะนั้น พี่ก็ รู้สึกจะนึกไม่ออกเลยพี่น้อง มันก็มีอยู่แค่นี้ละก็สวัสดีครับ